ขนาดอยู่ในป่ายังมาต้องนั่งตอบคำถามเลยว่า ทำไมต้องปกปิดความจริงทำไมทำไมต้องโกหกประชาชน นะครับเอาเงินไปไหนนะครับนะทำไมไม่ชี้แจงรายรับรายจ่ายขนาดอยู่ในป่าคนยังตามไปถามเลยท้อแท้เนี่ยตอนนี้ไม่ลงพื้นที่แล้วโอ้โหทหารทหารนี่หวาดผวากันแล้วครับว่าขาดขาดเธอไม่ได้หัวใจเอ่อขอสารภาพครับ นะเพราะดูจากหลายๆอย่างเนี่ยเช่นกูเซ็งเลยเอ่อกูงงเลยเช่นคำพูดของอินฟูนะครับนักข่าวก็ส่งมาให้เช่นกูงง ทำไมต้องสงสัยกูสงสัยคนอื่นบ้างที่ นะมูลนิธิคนอื่นเยอะแยะไปมูลนิธิทนายรณรงค์ทนายเกิดผลแล้วไปสงสัยบ้างมูลนิธิต้นอ้อมูลนิธิโอ้เยอะแยะเลยทำไมไม่ไปสงสัยอ่านะมูลนิธิของบุ๋มปนัดดาไปสงสัยบ้างพวกนั้นก็เปิดรับบริจาค ไปสงสัยมูลนิธิอื่นบ้างมาสงสัยกูอยู่คนเดียวนะหนึ่งงงสงทำไมสงสัยกูจ้องจะเสียบจะเล่นกู นะทำความดีนี่มันยากนะอืมนะทำความดีไม่ยากหรอกครับการเปิดมูลนิธิอ่าถ้าถ้าเปิดมูลนิธิ แล้วตัวเองไม่ไม่มีชื่อแล้วมามาบอกประชาชนว่าอ่าตัวเองเป็นเจ้าของมูลนิธิอันนี้ยาก ยากคือทำใจยากเพราะจะโดนตรวจสอบ ถ้าเปิดมูลนิธิแล้วมีชื่อตัวเองไม่ลำบากแล้วก็นอกจากนั้นก็เซ็งอยากกลับไปอยู่กับลูก นะครับเอ่อพี่น้องประชาชน เอฟ ซี อยากให้ผมไปต่อหรือพอแค่นี้คือคำพูดต่างๆเหล่านี้ มันบ่งบอกว่า อ่าเขาจะไปไม่ไหว นักข่าวก็วิเคราะห์เมื่อคืนเมื่อคุยกับพี่เดว่าเออ นะมันมีข่าวลือทำนองว่าเขาอาจจะประกาศยุบมูลนิธิ นะครับจริงๆเขาประกาศยุบไม่ได้แล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิเลยแต่เขาก็ได้ที่ปรึกษากฎหมายดีบอกเอ้า อ่า พี่พี่ก็บอกไว้ด้วยพี่ร่วมก่อตั้ง นะพี่เป็นประธานที่ปรึกษาเอ่อพี่เป็นอะไรนะ เป็นอ่ะพอเป็นประธานที่ปรึกษาบอกที่ปรึกษามันต้องมีการแต่งตั้งนะเราไปดูกฎหมายมูลนิธิต้องแต่งตั้งไม่ไม่ได้พี่พูดอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไม่มีหลักฐานพี่ก็เสร็จเนี่ยไปแต่งตั้งย้อนหลังเนี่ยแล้วเอามาแสดงต่อประชาชนแสดงต่อเจ้าที่ว่าแจ้งความเท็จนะคณะกรรมการมูลนิธิลูกน้องพี่ก็ติดคุกกันหมดอะ ไปดูคดีที่ระยองอะผมมีคำสั่งเลยอะ ก็ติดคุกติดตารางกันหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ครับผมว่าที่ปรึกษากฎหมายก็บอกว่าเอาอย่างนี้ที่ นะครับพี่ครับ นะพี่ก็ใช้คำว่ากิตติมศักดิ์นี่เหมือนกับไอ้พวกอะไรที่ปรึกษารัฐมนตรีกิตติมศักดิ์ เข้าใจไหมอ่ามันก็ไม่ต้องไปแล้วมีอะไรแต่งตั้งเลยนะเราก็อ้างตัวเองว่ากิตติมศักดิ์คือมูลนิธิเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรคุณจะเป็นที่ปรึกษาอ่าอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการแต่งตั้งมีรายงานการประชุมคุณกล้าทำรายงานเท็จย้อนหลังมาไล่สามคนนะ นะครับไล่สามคนเรามีเพื่อนผมอยู่คนเนี่ย นะชื่ออ่าชอบถือเหล้าครั้งละแบนนะเจอทีไรก็พกมาแบนเนี่ยมันไม่รู้เรื่องผมเคยคุยแล้วกล้าไหมทำรายงานการประชุมย้อนหลังเนี่ยแบบแต่งตั้ง นะครับพี่อินฟูเนี่ย นะครับว่าเป็นที่ปรึกษากล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่า ติดคุกเนี่ยรายงานเท็จเนี่ย นะครับและการรับบริจาคเนี่ยต้องมีมีรายงานการประชุมถ้าไม่มีนะครับ จบเหครับ ไปดูคำสั่งที่ระยองมีนะนะเกี่ยวกับเรื่องสมาคมสมาคมผมมีเลขเลขหมดรายละเอียด นะครับของผมนี่รายละเอียดครบถ้วนนะ เข้าใจนะพรรคพวกเขาส่งมาให้หมดนะ นะครับนะเข้าใจนะวันนี้ก็ดูนะครับว่าเขาจะยุบสมายุบอ่ามูลนิธิไหม นะครับหรือไม่เขาก็ประกาศยุติบทบาทเพราะตอนนี้กระแสมาแรงไปไม่ไหวแล้วตอนนี้อินฟูไม่กล้าแปะลิงก์กสิกรแล้วอืมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นธนาคารกรุงเทพบ้างหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือกรุงไทยนะเพราะว่า ผมว่าเขาไม่กล้ารับบริจาคนะ นะนะครับผมว่าเขาน่าจะแบบ นะทำความดีมันยาก สังคมไม่อยากให้ผมช่วยเหลือสังคมโอ้ผมฟังแล้วผมอยากจะร้องไห้ นะครับนะ คนพวกนี้จะขัดขวางผมในการที่ผมจะช่วยเหลือทหารสงสารทหาร นะเออเขาทำเพื่อประเทศชาติอะไรทำนองเนี้ยผมดูนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยทุกคนก็ขัดขวางผมอย่างนั้นเป็นไงไม่มีใครอยากให้ผมทำแล้วเป็นไงผมแล้วก็ร้องไห้ยกมือแล้วก็อาจจะ อ่ายุติบทบาทเป็นไปได้นะ อ่าให้คนลืมไปก่อนเดี๋ยวรอหลังเลือกตั้ง อ่าก็มาใหม่มันมันเป็นไปได้นะครับผมว่านะนี่เขาวิเคราะห์กันนะวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับแต่วันนี้ก็คาดหวังว่านะคณะกรรมการมูลที่สามคนเนี่ยนะครับสามคนเนี่ยน่าจะมาแถลงข่าวนะเขาจะได้ถามว่าเออท่านประธานครับ เป็นยังไงครับ ท่านประธานอ่าเมื่อวานนี้คุยกับนักข่าวก็บอกเอ้าท่านประธานนี่เดินทางไปเที่ยวอิตาลีนะ บางคนบอกไปจีนไปอิตาลีนะท่านประธานน่ะท่านผู้หญิงคนนี้ผมก็เคยเจอถ่ายรูปกับน้องกันนะ น่ารักอืมเอ่อน้องคนนี้ก็เคยมีถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีเรื่องฟ้องร้องกับ อ่าคนคนหนึ่งนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทอะไรต่ออะไรพวกนี้นะเท่าที่ผมทราบ นะครับก็เจอกันเนี่ยนะน้องคนนี้ก็เจอในงานวันเกิดของท่านอินฟูเนี่ย นะร้านไหนอะร้านเอ่อพรรคพวกผมเนี่ยแถวๆเนี่ยแหละ รามอินทรานี่แหละก็ไปด้วยกันผมก็ไปคนดังๆไปเยอะเลย ผมจะมีรูปถ่ายอยู่นะ ก็ฝากไปยังคณะกรรมการสามคนนะครับมันจะมาหรือเปล่ามาก็ระวังนะถามไปถามมาเนี่ย นะถ้าเกิดไปรับจ้างเปิดมูลนิธิ แล้วก็ให้อินฟูไปรับบริจาคระวังแล้วจะกลายเป็นตัวรานตัวการร่วมกระทำความผิดไปเงินทองที่ถอนถอนไปไหนเนี่ย นะครับเรื่องต่างเหล่านี้ถ้าสมมติสมมตินะเป็นเรื่องสมมุติถ้าไม่โปร่งใสมีการทุจริตก็ต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเกิดไม่ทุจริตก็แล้วไปนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ดูนะ ว่าเขาจะมากันไหม นะแต่ส่วนใหญ่บางคนก็คาดหวังว่าเขามาก็ต้องเตรียมทนายความมา ทนายความก็มีเจ้าประจำอยู่แล้วผมก็เดาได้ขี้เกียจเอ่ยชื่อนะ มีเจ้าประจำของเขาอยู่แล้ว นะครับก็มาเลยทนายความก็มาแถลง นะครับคล้ายๆวัดนาป่าพงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับวันนี้นะครับก็ดูกันต่อไปนะแต่สิ่งที่ผมบอกแล้วไงวันนี้อยากได้ statement เงินเข้าเงินออกอ่าสัญญาจัดซื้อจัดจ้างใบเสร็จรับเงินเนี่ยคนอยากรู้ นะครับนะพอได้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาแกะแกะปุ๊บก็ดูแล้วเดี๋ยวเราเอ้ยจะนำสู่การฟอกเงินหรือไม่นะวิโรจน์ นะครับสสพรรคส้มเขาก็เตรียมตั้งแท่นรับมีดแล้ว นะครับนะอันนี้ก็เรื่องราวเราก็ ประมาณนี้แหละ อืมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเรื่องเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในวันนี้นะฮะ นะครับเข้าใจนะเอ่อนะฮะ เออนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับแล้วก็ แปดโมงยี่สิบ ก็เดี๋ยวอาจารย์เดย์ก็จะให้สัมภาษณ์รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทางช่องเก้า นะครับก็เนี่ยประเด็นฟอกเงินคือการฟอกเงินหมายถึงอะไรนะครับเราเข้าไปใน Google หรือถาม เอ ไอ ดูก็ได้นะครับเราจะได้รู้ว่ามันเป็นลักษณะของการฟอกเงิน นะ นะครับเดี๋ยวอ่านนะ การฟอกเงินหรือการนำเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด นะครับนะโดยการหลอกลวงประชาชนหรืออะไรทำนองนี้หรือได้โดยไม่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็เอาเงินผิดกฎหมายมาฝากเข้ามูลนิธิ นะครับเราเปิดมูลนิธิขึ้นมาแล้วก็ประชาชนอาจจะบริจาคก็ส่วนหนึ่งสมมุติสองร้อยล้านประชาชนอาจจะห้าสิบล้านนอกนั้นอาจจะเป็นเงินจากสแกมเมอร์ อาจจะเป็นเงินจากพวกเจ้าของ เว็บพนันออนไลน์หรือพวกทุจริตคอร์รัปชันก็เอาเงิน เหล่านี้ มาฝากเข้าไปในมูลนิธิอันนี้คือการฟอกเงิน นะครับและคนที่เอาเงินมาฝากเข้ามูลนิธิเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไม่ประสงค์ออกนามเหมือนเวลาเขาจัดชุมนุมประท้วงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีพวกไม่ประสงค์ออกนามเอาเงินมาบริจาคเยอะๆนะครับเนี่ยไอ้เงินพวกนี้เขาเรียกว่าฟอกเงิน ประชาชนอาจจะบริจาคอย่างเช่นสมมติว่าตั้งมูลนิธิขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงอะไรนะ นะครับอันนี้ผมคุยกับพวกที่เขาทำงานฟอกเงินนะ นะครับนะเขาเล่าให้ฟังเขาเป็นเพื่อนเพื่อนพี่เดเนี่ย เพื่อนผมก็เคยเป็นผอปปงอยู่สองสามคนเขาเล่าให้ฟังเขาบอกพี่เดวิธีการฟอกเงินตั้งมูลนิธิขึ้นมานะครับตั้งมูลนิธิขึ้นมาแล้วหาคนดังๆมาโฆษณาชวนเชื่อ นะมาโฆษณาชวนเชื่อนะครับพอหลังจากโฆษณาชวนเชื่อเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีเงินบริจาคเข้ามาเอาคนดังๆที่มีคนติดตามเยอะๆ ประชาชนก็ฝากเงินเข้ามาอย่างสมมติสองร้อยล้าน นะครับประชาชนอาจจะฝากอาจจะเข้ามาสักห้าสิบนอกนั้นก็จะเป็นเงินผิดกฎหมายเช่นสแกมเมอร์จากเขมรนะครับสแกมเมอร์จากอเมริกานะครับแล้วก็พวก เงินทุจริตคดโกงเงินทอน ก่อสร้างอะไรต่างเข้ามา พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะเขาเรียกอะไรไม่ประสงค์ออกนามเอาเงินมามาเข้ามูลนิธิ คือไม่ประสงค์ออกนาม อาจจะโอนเข้ามาก็ได้อะไรก็ได้แต่ไม่ประสงค์ออกนาม นะครับนะเนี่ยครับนี่คือวิธีการฟอกเงิน นะครับเงินประชาชนมีนิดเดียวเป็นสารตั้งต้นนิดนึงสองร้อยล้านอาจจะมียี่สิบสามสิบล้านนอกนั้นเป็นเงินผิดกฎหมายหมดเลย นะครับนี่ผมถามไอ้พวกที่เขาทำงานฟอกเงินกับเพื่อนผมเอง นะครับพอมันเข้ามาแล้วพอจะไปตามต้นตอบริจาคไปไม่มี เพราะอะไรเพราะเขาประกาศทางโซเชียลไงโอนเข้าบัญชีนั้นบัญชีนี้เพราะนั้นมาจากไหนทั่วโลกเลย พอเข้ามาในอ่าในบัญชีมูลนิธิแล้วก็มันก็จะเอาเงินเนี่ยไปใช้ต่อ นะการถอนเงินจากมูลนิธิเขาจะเน้นถอนเงินสด เพราะเงินสดปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้อ่าเส้นทางเงินมันขาดช่วงนะครับ นะครับขาดช่วงเลยพอถอนเงินสดปุ๊บเราไม่รู้เงินสดไปไหน เข้าใจไหมหายไปเลยเงินเนี่ย เข้าใจนะเออนะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการการเขาเรียกปกปิดแหล่งที่มาของเงินนะเราไม่รู้เลยใครโอนมาจากไหนเข้าบัญชีมูลนิธินะแต่ผ่านการฟอกผ่านมูลนิธิ พอบอกเป็นมูลนิธิปุ๊บอ๋อเงินนี่ได้มาจากมูลนิธิแล้วก็ถอนเงินสด เงินพวกนี้ก็เอาไปอ่าไปไปจ้าง บริษัทที่เป็นเครือข่ายของมูลนิธิฟอกเงินเช่นบริษัทเขาตั้งบริษัทส่วนตัวมาก็ อ่ะไปจ้าง